กราบนมัสการลูกเรียนใบบุญครับ วันนี้โยมแม่ขอนิมนต์สามเณรใบบุญสึกออกมาเรียนหนังสือนะครับเพราะว่าครบสามสิบเอ็ดวันอ่ะวันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะคะพูดผิด เพราะว่าสามเณรใบบุญบวชมาหนึ่งเดือนเต็มๆแล้วนะครับ
สามเณรใบบุญขอบวชอีกสักระยะหนึ่งได้ไหมครับโยมแม่
ทำไมล่ะครับลูก
อยากบวชให้พ่อหลวงแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีครับ
ฮะ อะไรนะครับ
อยากบวชให้พ่อหลวงแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีครับ เพราะว่าสามเณรใบบุญรักพ่อหลวงครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใบบุญอยากบวชให้พ่อหลวงเหรอครับ
ใช่ครับ เพราะว่ารักพ่อหลวงครับ อยากให้พ่อหลวงอยู่กับใบบุญไปนานๆแล้วก็อยากให้อยู่กับผู้ใหญ่ใจดีไปนานๆครับ
เดี๋ยวนะที่แม่เงียบเพราะว่าแม่ แม่ตกใจเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ ใบบุญรู้เหรอครับพ่อหลวงคือคือ อ่าใบอ่าพ่อหลวงคือใครใบบุญรู้เหรอลูกที่หนูอยากจะบวชให้พ่อหลวง
รู้ครับ พ่อหลวงคือพ่อหลวงคือพ่อรอสิบครับ
พ่อหลวงคือพ่อรอสิบของเรานี่เหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไมใบบุญคิดแบบนี้ล่ะครับ
เพราะว่าอยากให้พ่อหลวงอยู่กับ อยู่กับ พวกเราอยู่ทั้งประเทศครับ อยู่กับพวกเราประเทศ
ทั้งประเทศจากนี้ใช่ไหมครับ
เดียวครับ ทั้งประเทศครับ
เดี๋ยวนะแม่ตกใจนะที่ใบบุญพูด
เพราะว่าอยากให้พ่อหลวงสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ แล้วก็แล้วก็อยากบวชให้ผู้ใหญ่ใจดีมีดวงตาเห็นธรรมครับ
อัน ค่ะ
เพราะว่าใบสามเณรใบบุญอาจจะเป็นอะไรไปก่อนก็ได้ครับ
อุ้ยหนูจะเป็นอะไรไปอะลูกหนูอายุแค่หกขวบเจ็ดขวบเอง หนูจะเป็นอะไรล่ะครับลูก
ทั้งเจ็บแล้วก็ป่วยครับ แล้วก็เสียชีวิตครับ
โอ้ยหนูคิดมากไปหรือเปล่าครับลูก
ไม่ครับ คนทุกคนก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับ เราจะตายตอนไหนเราก็ยังไม่รู้ครับ
เออเดี๋ยวนะแม่นิดเอ่อทำอะไรไม่ถูกเลยเดี๋ยวนะคือคือ เออ ใครสอนให้ใบบุญคิดแบบนี้ล่ะครับ
ไม่มีใครสอนเลยครับ
ไม่มีใครสอนหนูด้วยเลยล่ะครับ
ใช่ครับ
โอ้ เออ คือแม่ว่าถ้าน้องใบบุญสึกออกมา แล้วใบบุญมาศึกษาธรรมะที่เราเป็นฆราวาสใบบุญก็ส่งบุญให้พ่อหลวงได้นะครับ
ไม่ครับ
เพราะอะไรอะครับ
พ่อต้องบวชเท่านั้นครับ เพราะว่า สามเณรใบบุญรักพ่อหลวงครับ
โอ้ เออ สามเณรใบบุญรักพ่อหลวง
ใช่ครับ
เออ เออเดี๋ยวนะ <laughs> คือแม่พูดอะไรไม่ออก เออทุกคนก็รักพ่อหลวงหมดละค่ะลูก แต่หนูต้องมาทำหน้าที่ของตัวเอง คือหนูต้องออกมาเรียนหนังสือ ออกมาเรียนหนังสือแล้วก็ ตั้งใจเรียน เป็นคนดี มีศีลธรรม เป็น คนดีให้กับพ่อหลวง ให้กับพ่อแม่ ให้กับผู้ใหญ่ใจดีทุกคนก็ได้ครับลูก เราก็มาปฏิบัติอยู่ที่บ้านเรา ถือศีลห้าให้บริสุทธิ์อย่างนี้ก็ได้นะครับ พ่อหลวงก็ได้บุญเหมือนกัน แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีก็ได้บุญกับใบบุญเหมือนกันนะครับ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
สึกนะครับ วันนี้นะครับ
ไม่สึกครับ
แล้วหนูอีกกี่วันหนูถึงจะสึกล่ะครับลูก
ขออีกสักระยะหนึ่งครับ
สักระยะหนึ่งของหนูนานแค่ไหนล่ะครับ
แค่เก้าวันเองครับ
เก้าวันนะ
ครับ
ก็แปลว่าจากวันนี้ไปถึงวันที่เก้าถูกไหมครับ
ใช่ครับ
นับถึงวันที่เก้านะ
ครับ
แล้วหนูต้องสึกนะครับ
ครับ
ไม่สึกไม่ได้นะลูก หนูต้องออกมาเรียนหนังสือนะครับ
ครับ
โอเคเนาะ
โอเค
ขอบคุณนะครับ สึกให้แม่นะครับ ถ้า ใบบุญเติบโตขึ้นมาแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ แม่จะไม่ห้าม หนูต้องมาเรียนรู้ให้มันสมกับวัยของหนูก่อนนะครับ มาเรียนรู้ทางโลกมาเอ่อ ศึกษาหาความรู้ เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ตกลงนะครับฮะ
แต่ขอแต่ขอบวชอีกสักระยะหนึ่งได้ไหมครับ
<laughs> โอเคค่ะ ขอบวชอีกสักระยะหนึ่งแค่เก้าวันนะ
ครับ
โอเคนะ
โอเคครับ
โอเคนะครับ กราบนมัสการครับ
เจริญพรครับ
ครับ